Well, there goes the neighborhood.
จากบรรษัททหารรับจ้างธรรมดา ตบเท้าสู่แถวหน้าของสุดยอดกองกำลังเอกชนระดับโลก ที่แม้แต่ผู้นำทีมเรนโบว์ยังต้องคอยเฝ้าจับตา หากคุณอยากรู้ว่าปีศาจในคราบทหารรับจ้างเป็นอย่างไร ขอเชิญพบกับ รังพยัคฆ์รัตติกาล NIGHTHAVEN ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหา เราขอรบกวนทุกท่านให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากการสนับสนุนหลักผ่านการซื้อเกม Ubisoft แล้ว การกดติดตามช่องทางการของเรา ไม่ว่าจะบน YouTube Facebook หรือ Instagram คือการส่งเสียงอันมีค่าของท่านในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยโดยตรง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ เมื่อพูดถึง NIGHTHAVEN แล้ว เราจะละเลยบทบาทของเจ้าหน้าที่สายส่องอย่างกาลีไปไม่ได้เลยครับ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากกาลีได้เข้ารับใช้กองทัพอินเดียแล้ว กองทัพกลับมีกฎว่าห้ามผู้หญิงไปสังกัดในหน่วยสู้รบ ทำให้กาลีรู้สึกขัดใจกับการเลือกปฏิบัตินี้มาก อารมณ์ว่าแม่อยากฟาด ทำไมมาห้ามแม่ฟาด เมื่อเป็นแบบนี้กาลีก็ไม่รีรอ ออกจากกองทัพมาตั้งบรรษัททหารรับจ้างเอกชนของตัวเองเลยจ้า ซึ่งในตอนแรกก็ยังรับงานภายในเขตแดนของอินเดียอยู่ ทำไปทำมากิจการรุ่งเรืองกราฟมีแต่พุ่งขึ้น จนกองทัพอินเดียได้แต่มองตาปริบๆ เจ้าแม่ของเราก็คงกระยิมแบบเสียงสองเสียงสามในใจว่าก็ช่วยไม่ได้อะนะ คือสู้เก่งแล้วดันเก่งเรื่องธุรกิจอีก กระทั่งต้องขยายขอบเขตการให้บริการข้ามชาติ เกิดเป็น NIGHTHAVEN รังของเหล่ายอดฝีมือที่กาลีคัดสรรมาเองกับมือ NIGHTHAVEN สยายปีกการทำงานไปในสมรภูมิหลายแห่งทั่วโลก มีลูกค้าหลายระดับที่ติดต่อมาทำธุรกิจกับกาลี เป็นหลักหลายล้านดอลลาร์ ถึงขนาดที่เธอสามารถสร้างฐานบัญชาการขนาดใหญ่ พร้อมศูนย์วิจัยที่ออกแบบอุปกรณ์มาให้คนของเธอโดยเฉพาะ เช่น magnet อุปกรณ์ประจำตัวของวาไมที่ดูดอาวุธพิสัยไกลเข้าหามันได้ แม้ว่าจะเร็วแรงแค่ไหนก็ตาม อีกทั้งกาลียังมีสิทธิ์วางสายได้ทุกเมื่อ ถ้าลูกค้าบางคนอยากจะต่อรองราคา พูดได้ว่าตลาดเป็นของผู้ขายอย่างแท้จริง ผลงานที่เตะตาซิกเข้าอย่างจัง คือเหตุการณ์ที่เรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์ อากัส ถูกโจรสลัดจู่โจมอย่างหนักทั้งกาลีและวาไมได้สำแดงพลานุภาพราวยอดมนุษย์ และความเฉียบขาดแม่นยำไร้ที่ติเมื่อกาลีเหนี่ยวไกกองกำลัง NIGHTHAVEN ได้ฝากร่องรอยความน่ากลัวที่พวกโจรสลัดจะลืมไม่ลง แม้การจับมือร่วมกับ NIGHTHAVEN จะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่าทีมเรนโบว์ต้องการยอดฝีมือในการต่อต้านการก่อการร้าย แต่เจ้าหน้าที่ที่เห็นแย้งกับซิกอย่างไม่อ่อนข้อคือแอช เธอไม่อยากให้ซิกไปเอาบรรษัทเอกชนหรือคนนอกมามีส่วนร่วมกับทีม แถมยังบอกซิกตรงๆว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นความผิดพลาด นั่นเป็นที่มาของความบาดหมางระหว่างกาลีกับแอชนั่นเอง นอกจากนี้ลึกๆแล้วทั้งตัว Six และแม้แต่กาลีเองก็เข้าใจว่า Nighthaven เป็นกองกำลังที่ทรงพลังมากเกินกว่าจะปล่อยให้ฝ่ายศัตรูของทีมเรนโบว์มาฉวยใช้ได้ก่อน ซึ่งก็นับว่า Six เป็นคนที่มองการไกลมากทีเดียว เพราะถึงจะเกิดความไม่ไว้วางใจกันในทีม แต่ก็ดีกว่าปล่อยอาวุธร้ายแรงไปอยู่ในมือฝ่ายที่ไม่หวังดี นอกจากกาลีและวาไมแล้ว Nighthaven ยังรับสุดยอดเจ้าหน้าที่ 2 คนเข้ามาร่วมด้วย คนแรกก็คือเอส เจ้าหน้าที่ชาวนอร์เวย์สายกู้ภัยหัวใจเซลฟี่ คนที่กาลีได้พบตอน Nighthaven ไปออกสนามในโซมาเลีย ซึ่งเอสก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตกาลีไว้ และเธอก็เห็นแววเขาทันทีว่าเอสจะเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของ Nighthaven ในปี 2020 กาลีก็ได้เดินทางมากรุงเทพเพื่อติดต่ออารุณีมาเข้าร่วมองค์กร และด้วยเทคโนโลยีอวัยวะทดแทนสุดล้ำ ช่วยให้อารุณีต่อยหมีตายด้วยมือเปล่าได้ แถมกาลียังแสดงความป๋าใจถึงพึ่งได้ ด้วยการให้ทุนอารุณีไปช่วยงานการกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในบ้านเกิดด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือประวัติโดยย่อของ Nighthaven รังของยอดฝีมือรับจ้าง ที่เราไม่รู้เลยว่าถ้าพวกเขาเลือกจะเป็นศัตรูกับทีมเรนโบว์พวกเขาจะกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวขนาดไหน สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft โปรดสนับสนุนเราผ่านการกดติดตามช่อง YouTube ให้ช่องของเราสามารถแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณได้ทันใจ และหากใครมีเรื่องราวที่คุณอยากให้เราทำวิดีโอสามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ